ใช่
ตัวสไลด์ไหมผลลองดูซิ
เข้าไปไหม อย่างไหม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Stadium One ครับ Mizuno Shop นะครับ นี่ Mizuno มี mizuno thailand Stadium One นะครับ ก็เป็น Flagship Store นะครับของทาง Mizuno นะครับ ก็จะพามาชมบรรยากาศในร้านก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มีรองเท้าอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าที่ Stadium One ผมว่า ว้าวหลายอย่างเลย โอเค เริ่มจากโซน running นะครับ นี่ running for every run นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Rebellion Flash 2 นะครับ นี่ Rebellion Pro นะครับ Rebellion Pro รุ่นแรกเนาะ Mizuno Wave Rider 28 นะครับ นี่ ครับ Wave Rider 28 ดูอะไรลูก พอดีลูกชายมาด้วย กำลังดีดเลยครับ โอเค อ่ะ ไปดูกันต่อครับ นี่ Wave Rider 28 ทั้งแถวเลยนะ ก็จะมีหลายสีเนาะ ดูราคากันหน่อย Wave Rider 28 ราคา 4,800 บาทครับ นะ ก็จะมีหลายสีนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Wave Rider 27 เนาะ Wave Rider 27 ทั้งแถวเลย เมื่อก่อนนี่ผมเป็นแฟนคลับของ Mizuno Wave Rider ด้วยนะ ใช้ตั้งแต่แบบ 19 20 21 22 23 ประมาณช่วงนั้นน่ะ ถ้าไปดูย้อนหลังในช่องก็จะเห็นอยู่นะครับ ถัดมาจะเป็น Wave Skyrise นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตระกูล รองเท้าวิ่ง support เนี่ยครับ Inspire 19 นะ Inspire นี่รู้สึกว่าสำหรับคนเท้าล้มใช่ไหม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พนักงานกันสักหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็สายซิ่งซิ่งนะครับ Rebellion Sonic 2 นะครับ นี่ Revolt นะ มีอะไรอีก Energy ครับ นี่ตระกูล Energy เนาะ Wave Sky 08 ราคา 5,400 บาท เนาะ นี่ แล้วก็จะมี Wave Creation นะ ดู Wave Creation 6,200 บาท นะครับ
ไปวนฝั่งนู้นก่อนไปวน
Wave Inspire 20 นะครับ นี่ Inspire 20 รุ่นใหม่นะ น้ำหนักดีนะเนี่ย น่าสนใจนะครับ จริงๆ line up ของ Mizuno เยอะมากๆนะโซนนี้น่าจะเป็นของสุภาพสตรีครับ Wave Rider 27 นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของผู้หญิงเนาะ
Company's founding and cutting-edge technological
เอาล่ะ <coughs> ถัดมาดูตรงนี้หน่อยครับ ตรงนี้จะเป็น
Make the best.
Neo Vista ครับ เฮ้ย
This passion,
ไซส์แล้วเนี่ย
diminished at any point
โปรดสวยไหมลูก โปรดครับ
generation innovative.
เฮ้ย มันเบาอ่ะ ตอนแรกคิดว่ายังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าดูสเปคมา คือคิดว่ามันค่อนข้างมีน้ำหนักอ่ะ ขอดูก่อนไซส์อะไร
Mizuno will continue taking on challenges.
คู่นี้ไซส์ 11 คู่นี้ไซส์ 11 US น้ำหนักมันไม่ได้หนักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย Neo Vista นะครับ Mizuno Neo Vista นะ เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้
Every generation of runner has wanted to go faster.
ทดลองกันแน่ๆนอน แน่ๆนอนยังไงวะ
We started fast, mastering the track shoe that helped set the world record in 1991.
แล้วก็ นี่ ครับ คอลเลกชันสีใหม่ของตระกูล Rebellion นะครับ
When every new world record had its own first strike.
ก็มีตั้งแต่ Rebellion Flash 2 Rebellion Pro 2 นะ
But what happens when you want to go fast but much, much further?
ครับ สีใหม่
That's why we created Smooth Speed Assist,
เสียงลูกดังอยู่คนเดียวเลยครับ
a revolutionary colorway sole that lets you strike forefront first for longer.
แล้ว ก็ Sonic 2 นะครับ สีนี้สวยนะ
But when you go faster, things can get unstable.
เอาล่ะ เดี๋ยวไป ดู
That's why the Wave Rebellion Pro uses plate to keep the foot
โซนอื่นๆกันบ้างครับว่าในช็อป
with Mizuno Enerzy.
ของ Mizuno ที่ Stadium One มีอะไรอีกนะครับ มาดูที่แพ็คนี้บ้างครับสีนี้ก็สวยหมดเลยเนาะ Rebellion Flash 2 นี่ เฮ้ย Neo Vista สีนี้สวยจัง แต่เซอร์ไพรส์ตรงน้ำหนักอะตอนแรกคิดว่าจะหนักกว่านี้นะ แต่น้ำหนักดีมากครับ แล้วก็มี Wave Rider 28 นะครับ Inspire 20 และอันนี้คือ Sky ไหม คู่นี้อะไรอะ Wave Sky 08 จริงนะครับ Wave Sky นั่นเองนะ แล้วก็จะมีกางเกง อันนี้เป็นซีรีส์นะครับ ซีรีส์ฉลอง 25 ปีนะครับ Wave Rider 28 นั่นเองนะ มาถึงโซน sport style นะครับ เป็นรองเท้า sneaker ต่างๆ นี่ Wave Rider 10 ครับ เก่าๆเลย คู่นี้เท่าไหร่ 5,500 จ้าเอ๋ลูก 5,500 นะครับ ก็จะมีหลายสีนะ มีทั้งเป็นแบบ mesh ลักษณะนี้ เฮ้ย อันนี้ Rider 10ไหมเนี่ย แต่ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ไรเดอร์10แน่นอนครับ นี่ เก๋าอ่ะคืออารมณ์แบบ อารมณ์ย้อนยุคนะครับอารมณ์แบบ Daddy Shoe คู่นี้สวยจัง คู่นี้ชอบเลย น่าใส่มาก นะ Wave Rider 10นะครับ ป้ายก็ ดูราคาก่อน 5,500 นะครับตอนนี้มี ส่วนลดน่าจะ 20% อยู่นะครับ โหอันนี้อะไรเนี่ย นี่ครับ Wave Prophecy นะครับ Wave Prophecy ระวังโดนพี่เขาด้วยลูก เนาะแล้วก็จะเป็นเสื้อพวกเสื้อยืดนะครับเสื้อไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ ไปดูว่ามีเสื้ออะไรบ้างนี่เสื้อ Mizuno นะครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้าแบบกีฬานะครับ Revolt พวกนี้เป็นรองเท้าที่แบบราคาเข้าถึงง่ายๆอย่างคู่นี้ 2,500 ครับ โอเค คู่นี้รุ่นอะไรเอ่ย คู่นี้ชื่อ Mizuno Esperuzer นะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะมีโซนไลฟ์สไตล์ของเขาตรงนี้นะ ผมชอบไรเดอร์ เอ้ยใช่ชอบ Wave Rider 10 มากนะเท่ดิมีโอกาสเดี๋ยวต้องโดนซะหน่อย ถัดมาก็จะเป็นโซนเสื้อฟุตบอลครับตรงนี้มีลดพิเศษด้วยนะ 1,490 นะครับแต่ละตัวราคาประมาณนี้ 1,390 นะครับก็มีหลายแบบ นะตระกูล Mizuno ฟุตบอล เนาะ นี่ หล่อๆนะครับ Mizuno Alpha นี่ครับ Alpha สวยๆ
ดูอะไรไหมจะนั่งดูอะไรพิเศษ
ตรงนี้เป็นพวกเสื้อตระกูล Mizuno Alpha เสื้อฟุตบอลนะครับที่ทำเป็นคอลเลกชันร่วมกับรองเท้าสตั๊ดต่างๆนี่ สีเดียวกับรองเท้าอัลฟาสีแดงครับเป็นแพ็คนั้นเลยเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้สวย ตัวนี้ 1,190 บาท นะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มนี่มีเสื้อทีมด้วยนะโบคุม ก็ทีมที่ทาง Mizuno ครับเป็นสปอนเซอร์นะครับมีโบคุม มีไอ้ คอนซาโดเร่นะครับ ซัปโปโรนะ คอนซาโดเร่ซัปโปโรตอนนี้ก็ ดูราคาก่อน 4,500 บาท นะครับ สวยๆนะครับแล้วก็จะมีพวก อย่างลาซิโอนะครับ ลาซิโอเนาะ พวกนี้ เสื้อลาซิโอนะครับ แล้วก็มีโซนที่ลด 50% ด้วย อยู่บริเวณนี้นะครับ จะมีโซน ปิงปองนะ table tennis นะครับ อุปกรณ์ support ต่างๆ ข้อเท้า เข่า น่องนะครับ support หลัง มีหมดเลย คือ Mizuno ที่นี่คือเรียกได้ว่าครบๆนะครับ มีตัว ไม้แบดด้วยนะ ไม้แบดมินตันนะครับ ครบถ้วนจริงๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของวอลเลย์บอลนะครับ เวฟโมเมนตัมนะ ครับ โมเมนตัม3นะ Mizuno นี่ก็ดังในเรื่องของ วอลเลย์บอลด้วยนะ ก็จะมีหลายรุ่นแต่ผมอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้าน วอลเลย์บอลเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ตัว support ต่างๆนะครับ หัวเข่านะครับที่นักวอลเลย์บอลใช้นะครับ support ตัวข้อศอกนะ รู้สึกว่า ทีมแข่งหลายๆทีมของวอลเลย์บอลนะครับ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่าใส่เสื้อผ้ากีฬาของ Mizuno ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังอยู่ในโซน indoor อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแบดมินตันนะ รองเท้าแบดมินตันก็มีหลายรุ่นเช่นเดียวกันครับ เวฟแฟงนะครับ เวฟแฟงอันนี้ผมเคยใช้ เนาะสมัยที่ยังอยู่ในวงการอยู่นะ เวฟแฟง2นะครับ เวฟแฟงโปร นะครับ ก็จะมี เนี่ย Mizuno แบดมินตันคลอนีโอนะครับ หลายรุ่นนะครับคลอนีโอ EL 2นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นอันนี้ก็เคยใช้นะ ผมมีเคยใช้ Sky Blaster แต่ว่าใช้เป็นรุ่น 2 อยู่นะครับ มีเกตสกายนะ หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะครับ ใช้รองเท้าแบดมินตันของ Mizuno กันเยอะเหมือนกัน เนาะ ลูกกำลังยังวิ่งเล่นต่อเนื่องนะครับ ไปดูโซนที่ผมเรียกได้ว่าชื่นชอบที่สุดแล้วกันครับ ของแบรนด์ Mizuno อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือรองเท้าฟุตบอลครับ นี่มาดูอันนี้ก่อนนะครับ Morelia Neo 4 Unlimit Black นะครับ ชอบจริงๆโอ้ยนี่ตัว Japan ด้วย นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Neo 4 Japan นะครับ ผมเคยทำรีวิวไว้ด้วยนะ เคยทำรีวิว Neo 4 ไว้อะเป็นสีแรกสีแดงนะครับ แต่ว่าใจจริงๆคือชอบสีนี้เลยเนาะสีนี้สวยมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสขอให้หมด หมดฤดูการวิ่งของปีนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาจัดสีนี้ Neo 4 นะครับ Japan ด้วย หนังนุ่มฟูนะ ใครไปดูได้ผมรีวิวไว้แล้ว ไปลองดูนะครับ เคยรีวิวรุ่นนี้ไว้นะครับ ชอบมากๆนะ มีนี่ตัว Beta นะครับ ใครที่ชอบแบบ top จัดๆนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องความกระชับนะครับ ที่มันจะเป็นแบบ Socalite เนี่ย ก็ต้องตัวนี้เลย Morelia Neo Beta นะครับโอ้ Japan นี่มันแบบ แน่นอนนะ ชอบสีนี้เลย ที่ทำไว้ตอนที่ผมรีวิวไว้เป็นสีแดงนะครับ ก็สดๆอีกทีหนึ่งนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นฟุตซอลนะครับ มีฟุตซอลมีตัวพื้น TF พื้นเขาเรียกง่ายๆก็ร้อยปุ่มนะครับหญ้าเทียม นี่มี นะครับ หรือว่าพื้นยางที่เป็นฟุตซอลเลยก็มีนะครับ แล้วก็โมนาซิด้านะครับที่ย่อมเยาลงมาหน่อยเนาะ Morelia นะครับ Morelia Club Morelia Pro ก็จะเป็นพูดง่ายว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลาง แล้วก็ไปถึงรุ่นท็อปนะครับ อันนี้เป็นตัว Japan อ๋ออันนี้เป็นตัว เวียดนามนะครับ จริงๆหนังนุ่มเหมือนกัน นะเพราะเป็นหนังจิงโจ้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นของ Japan อ่ะมันจะแบบ ชัดเจนเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเวียดนาม นะ มาตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลอัลฟานะครับ นี่ Mizuno Alpha อันนี้สีใหม่ สีใหม่ไหมสีเหมือนของ ลายคล้ายๆเซอร์จิโอรามอสอะ อ๋อแล้วก็เป็นตัวอัลฟาสาย speed นะครับ แต่จริงๆ ตัวนี้มีเสน่ห์สุดๆ นี่ไง ตัวนี้เคยรีวิวไว้ ตัวรีวิวไว้นะครับ แต่ว่าตัวที่รีวิวก็จะเป็นรุ่นตัว Japan เหมือนกันเนาะ ชอบสีเนี้ยอยากได้ เดี๋ยวมาจัดซะหน่อย
หรือว่าทานยังไม่หมด
เนาะแล้วก็จะมีโซนนี้อีก นะ นี่ครับตระกูล Japan อยู่ฝั่งนี้หมดเลย เนาะ Mizuno ที่เป็นรุ่น Japan นะครับ ก็จะมีตัวนี้ อยู่ฝั่งนี้หมดเลย Neo 4ทุกสีนะ อ๋ออันนี้ M8 M8 นี่ก็ชอบนะคลาสสิกใช่ไหมใช่ M8 ไหม ตัวนี้ M8 นะครับ มี2สี สีขาว สีดำนะครับ แล้วก็มี Neo 2 Morelia เอ้ยไม่ใช่ Neo Morelia นะครับ Morelia 2 แต่ตัว M8 มันดูเก่าดีอะ ลายเย็บมันเท่ดี เนาะ แล้วก็จะมี Neo นะ Neo Beta 2 สี มี Alpha นะครับ ครบทุกสีเลย นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นโซน ฟุตบอลนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ พามาเยี่ยมชมให้ดูว่าของเยอะจริงๆนะครับ ของที่นี่เยอะมากๆนะ ในส่วน accessory ครับดูมีถุงเท้า มียันน้ำยาทำความสะอาดนะ น้ำยาทำความสะอาดแปรงขัดครบๆเลยนะครับ กางเกงของคุณผู้หญิงสุภาพสตรีก็มี นะกางเกงวิ่งเห็นไหมครับกางเกงออกกำลังกายรัดรูปฟิตเนสมีหมดเลยนะครับ กางเกงวิ่งนะ กางเกงวิ่งก็สวยนะเนี่ย mizuno นะครับ ขอดูไปด้วยตัวเท่าไหร่ 1,490 บาท โอ้เป็น 2 in 1 ด้วย ดูกางเกงเล่นๆสักตัว นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ราคา 1,590 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ มีตัว sport bra นี่ชุดของสุภาพสตรีนะครับ เรียกได้ว่าครบๆนะที่นี่ครบๆเลยจริงๆนะครับ ส่วนอันนี้ลูกเริ่มหัวทิ่มแล้วครับกับภรรยา ขอไปออก YouTube ได้ไหมครับ ได้เนาะ
เนี่ยเปิดไม่ได้เลย
วันนี้เรียกได้ว่านอกจากพามาชมร้านโดยรอบๆแล้วนะครับ กระซิบบอกตอนนี้ก่อนเลยก็ได้ครับว่า นี่ให้ดูตาม Mizuno นะครับบอกกันตอนนี้กันนิดนึงว่ามาเอาของเลยนะ มารับของเรียกได้ว่า ตัวแรงรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับที่ จะรีวิวให้ฟังเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเรียกได้ว่า เมื่อถึงวันที่ทางแบรนด์ อนุญาตให้นำเสนอเนี่ยทุกคนจะได้ชมรุ่นนี้แน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอมา รับของไปก่อนนะครับแล้วก็ถือโอกาสพามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับของ ช็อป Mizuno ที่ Stadium One นั่นเองนะครับท่านใดที่สนใจก็มาได้นะมาได้เพราะว่าของครบเลยรองเท้าวิ่งนี่เรียกได้ว่าแบบเต็มๆรองเท้าวิ่งนี่คือแน่นๆเลยนะครับรองเท้าวอลเล่นะโซนนั้นนะครับแบดมินตันแล้วก็ฟุตบอลก็จะเป็นโซนข้างในสุดนู้นนะครับเรียกได้ว่า ครบจบในที่เดียวกับ Mizuno เลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด Subscribe ติดตามรอไว้เลยนะครับว่า เจ้ารองเท้าที่ว่าเนี่ยจะเป็นรุ่นอะไรนะครับที่ผมมารับในวันนี้นะแล้วก็ฝากรอติดตามรับชมด้วยไม่เกิน 2-3 วันนี้แหละได้ดูแน่นอนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับลูกเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ Mizuno Thailand ด้วยนะครับที่ ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็พนักงานนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ดูแลบริการเป็นอย่างดีต้องขอขอบพระคุณ Mizuno ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ